น่าเสตะวันมันจะได้สว่าง
อากาศดีมากเลยนะครับนี่ครับ รู้สึกว่าเย็นลมเย็นสบายนะครับ ออกซิเจนหายใจได้เต็มปอดเลยนะครับ ที่ผามออีแดงนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้คือทะเลหมอกนะครับ ด้านล่างเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ สวยมากๆเลยครับ อากาศก็เย็นสบาย นะครับ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนนะครับ มีแมงปอด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เวลา 6 นาฬิกานะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือผามออีแดงนะครับ พื้นที่ชายแดน ของประเทศไทยนะครับ ผามออีแดงตอนนี้เวลา 6 นาฬิกานะครับ มีทะเลหมอกเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้อันนี้คือสถานที่นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ทะเลหมอกนะครับ ตอนเช้านะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ เกิดขึ้นเยอะเพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ทะเลหมอกสวยมากเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ทะเลหมอก เดี๋ยวเราจะพากันขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปดู บรรยากาศด้านบนนะครับ ทะเลหมอก ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ยังไม่สูงมากนะครับ ก็จะเป็นทะเลหมอกนะครับ ยามเช้านะครับ ตอนนี้แสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับ มาท่องเที่ยวได้นะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวกำลังแห่กันมานะครับ ชมได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็จะมีโขดหินนะครับ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ นะครับ มันก็จะมีโขดหินอย่างนี้ครับ บรรยากาศตรงนี้สวยมากครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับทะเลหมอกปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับนี่ครับ รู้สึกว่าเย็นลมเย็นสบายนะครับออกซิเจนหายใจได้เต็มปอดเลยนะครับ ที่ผามออีแดงนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้คือทะเลหมอกนะครับด้านล่างเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ สวยมากๆเลยครับอากาศก็เย็นสบาย นะครับเหมาะสำหรับมาพักผ่อนนะครับ มีแมงปอด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นด้านล่างนะครับข้างๆริมหน้าผา นะครับที่ลงมาด้านบันไดนะครับ อ๋อตรงนี้บรรยากาศอากาศรู้สึกว่าได้รับออกซิเจน ค่อนข้างดีมากนะครับ โอเคมากเลยนะครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ เชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับตรงนี้
มันจะมีภาพ
อันนี้จะเป็นพระลานหินนะครับ
สมัย โบราณ
ภาพ อันนี้เป็นพระลานหินใหญ่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็เป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ บรรยากาศออกซิเจนดีมากเลยนะครับนี่ครับ มาเที่ยวได้นะครับ นี่ครับ
ภาพไปวิวแล้ว
บรรยากาศยามเช้าครับนี่ครับสวยมากเลยนะครับนี่ครับ
ตะวันยอแสง
โอ้โหประเทศเพื่อนบ้านเรา
พาเขาไปเฮ็ดวิว
นักท่องเที่ยวด้านบนครับ นี่ครับ มีทะเลหมอกเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้อากาศดีฝนไม่ตกครับ
ไปโคเตียงหาพี่
อันนี้เป็นด้านบนสุดของผาไม้แดงนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านบน
ขี่ตรงมาเลย ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บตรงมาเลย มันจะพอถนนใหญ่
เป็นด้านบนสุดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ข้างหน้าเป็นปราสาทเขาพระวิหารนะครับ
เป้าหมายที่11 นาฬิกา
ไกลมาก
อาวุธพร้อม
อยู่ไกลมากเลยนะครับ มองเห็นปราสาทเขาพระวิหารครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ